ผมออกมาข้างนอกเนี่ยเห็นโลกที่มันสวยงามใช่ไหมพี่ ผมก็อยากจะเก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่สวยงามของผมด้วยมือของผมเอง เพราะฉะนั้นคนอื่นถ่ายไม่ได้
มองเข้าไปเห็นกังหันไหม ไม่ใช่ดิมองเข้าไป
เห็นไงแล้วไง
นี่แหละนี่แหละถ่ายรูปหมู่สักรูปตรงนี้เลย
ถ่ายรูปพวกเรา
ถ่ายรูปพวกเราเป็นหมู่ ท่านไปไหนเนี่ยไม่เห็นแต่เช้าแล้ว
อยู่แถวนี้แหละมั้งพี่ ชมนกชมไม้ชมสิ่งสวยงามของเขาอะ
โอ้ เอาอีกแล้ว
บ้าบอ
ไปไหนมาไหนไม่บอกกล่าวกันเลยนะ
อืม
ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ให้ดิ
คิดดูเกิดมีงานด่วนเข้ามาแบบต้องไปหาข้อมูลที่นู่นที่นี่ทำไง
เหมือนที่ผมคิดไว้เป๊ะเลย เออพี่ และพิธีกรที่เราตามหาอยู่อะเป็นเดือนมาแล้วนะยังหาไม่เจอสักที โอ้โหเก็บสมิธเลย หายไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าเกิดพวกเรายังต้องเป็นพิธีกรต่อไปนะโหมีหวัง ผมไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ฝันเอาไว้อะ
บอกตรงๆพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเป็นพิธีกรเองเนี่ย
เออ
ไม่ถนัดเลย
เซ็งเลยอะ
เฮ้ย พี่ว่า ไม่เป็นไรเพราะว่า หน้าตาเราเนี่ยเรียกได้ว่าสูสีกับพวกวังจุฑาเทพเขาอยู่แล้ว
นี่ถูกต้อง
แล้วด้านความสามารถเนี่ยพี่ว่ายิ่งไม่ต้องเป็นห่วง
ต้องเลย
มันมีข้อพิสูจน์อยู่แล้วน้อง
พูดอีกก็ถูกอีก
เพราะว่าถ้าเราไม่เก่งจริงเนี่ย
ครับ
เราอยู่กฟผ.นี้ไม่ถึงเดือนหรอกโดนไล่ออกอยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้หรอก โดนพี่ตุ๋ยทายออกไปแล้ว
แล้วนี่เป็นไงฮะจะปาเข้าไปจะ2 เดือนแล้ว
ส่งนั้น สบายสบาย
มันแปลว่าเขายอมรับความสามารถเรา
ถูกต้อง
เฮ้ยนี่พี่มีเรื่องเล่าให้ฟัง
อะไรพี่
อย่าบอกใครนะอันนี้รู้กัน 2 คน
เฮ้ย อืม
ไอ้คืนที่คุณย่าอ่อนแห่งวังจุฑาเทพอะฝัน
อืม
ว่ามีนางฟ้าลอยลงมาจากสวงสวรรค์ ลอยลงมาสู่อ้อมกอดของคุณรณพีคืนต่อมาครับผม
นางฟ้าก็ลอยลงมาอ้อมกอด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คืนต่อมาคุณย่าไหวของพี่ฮะฝันเหมือนกัน
ฝัน นางฟ้าลอยลงมาสู่อ้อมกอดของพี่
ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่แต่มันคล้ายๆกัน
อ่ะ อ่ะ
ย่าพี่เขาฝันว่าเขานอนอยู่เขาฝันว่า เขาเห็นอะไรก็ไม่รู้อย่างหนึ่งอะอยู่บนฟ้า
อืม
ใหญ่ๆนะ
อืม
แล้วสีขาว ค่อยๆลอยลงมา ลอยลงมาค่อยๆลอยลอยลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆลงมาลงมาแล้วพี่อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างล่างของสิ่งนั้น
ครับ
สิ่งของสิ่งนั้นก็ค่อยๆลอยลงมาลอยลงมาค่อยๆใหญ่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 จนเห็นชัดเจนว่า
ลอยลงมา เอ้ยเร็วดิ
ฮิปโปเผือก
ฮิ
ลอยลงมาทับพี่
ปโปเผือก
ถูกต้องครับลอยลงมาทับพี่ข้างล่างแล้วคุณย่าพี่ก็ตื่นขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย
ฮิปโปเผือกเหมือนนี่ไงที่คังเคยบอกพี่ตั้งแต่วันนู้นอะว่าอะไรนะอะไรเผือกเผือกในป่าน่ะฮะ
โอ้โหนั่นมันช้างเผือก
เอ้าไม่ใช่ฮิปโปเผือกเหรอ
โอ้โห
เอ้าจำผิดสิเนี่ย
น้องพูดอะไรไม่เคยตั้งใจฟังเลย
แล้วบอกย่าไปด้วยว่าฮิปโปเผือก
ไม่ใช่
เอานะไม่เป็นไรหรอกพี่ว่ามันคล้ายๆกัน แต่ที่พี่มั่นใจมากเลยคือฝันของย่าพี่เนี่ยต้องเป็นลางบอกเหตุอะไรสักอย่าง
เออ
พี่ว่านะอีกไม่นานเนี่ย คนที่เรากำลังตามหาอยู่จะต้องเจอในไม่ช้านี้เป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว
เป็นแน่แท้เลย เหรอ
ทีเดียวเชียวล่ะ
เออ
กดรีบยังไง
อ้าวแล้วพี่ไม่กดอ่ะ
เอ้าแล้วคังไม่กดล่ะครับโอ้จะได้ขึ้นไหมวันนี้เนี่ยสมองมันโอ้โหตายตาย มีน้องอย่างนี้ก็
พี่จ๊อบ
อะไรอ่ะ
เราเจอช้างเผือกแล้วพี่
อาจจะมาเจอเร็วอย่างนั้นเหรอบ้าเปล่า
ฮิปโปเผือก
ไหน
นี่
เฮ้ย ฮิปโปเผือก
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกกับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกฝนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย